สวัสดีค่ะครูหญิงมาแล้ว ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็คือขายของอยู่ที่ร้านนี่แหละค่ะทุกวันเลย คือช่วงก่อนหน้านี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ตกมาประมาณ2อาทิตย์ได้ละ ตกเกือบทุกแทบจะทุกวันเลยนะคะ แล้วก็งานเข้าเยอะมากครูหญิงก็มีงานแพ็คขนมเยอะมากนะคะ ส่วนวันนี้ก็พอจะมีเวลาบ้างนะคะ ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือน้องแจนนะคะ ที่เป็นน้องสาวเนี่ยที่เขาทำขนมเนี่ยเขาก็คิดค้น วิธีการทำขนมเนี่ย ทำแบบ3ชิ้น3ชิ้นร้อยนะคะ ก็คือชิ้นละ35บาท ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบพอทานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูนะคะ1ตัวนะคะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่มูสนะคะ ซึ่งชิ้นประมาณนี้จะขายดีมากค่ะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ10รายการนะคะ ก็จะมี ราสเบอร์รี่มูส คัสตาร์ดช็อกโกแลต บลูเบอร์รี่มูส เผือกหม้อแกง คัสตาร์ดใบเตย โรมูสส้ม โรเตยฝอยทอง โรผลไม้ สตรอเบอรี่มูสบลูเบอรี่มูสนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีประมาณ10รายการนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามครูหญิงได้นะคะ ในเพจเค้กคุณแจนหญิงคาเฟ่นะคะ ก็จะมีขนมหลากหลายให้เลือกเลย ก็สนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ inbox มาถามได้นะคะ ก็ยินดีให้คำตอบกับทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูหญิงก็จะมาชวนเพื่อนๆชิมราสเบอร์รี่มูสกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆนะคะ เนื้อมันก็จะนุ่มๆนะคะมูส ทานปนไปกับเนื้อเค้กที่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ของเราทำแบบหวานน้อยด้วยนะคะ หวานน้อย <laughs> ใช้น้ำตาลทรายแดง ไม่มี ไขมันทรานนะคะ สารเสริมอะไรพวกนี้ไม่มีนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ สนใจจะจัดเบรกสัมมนาหรืออะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อครูหญิงมาได้นะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่เพจเค้กคุณแจนแอนหญิงคาเฟ่นะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ลดแลกแจกแถม อีกสักคำนะคะ อร่อยมากหยุดไม่อยู่เลย ก็สำหรับวันนี้ครูหญิงก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ